เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญในด้านของคุณประภาวิทย์คอนสาคูนะครับ หรือว่าเสี่ยเอครับประภาวินคอนสาคูครับรองประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานนะครับของพวงมาลัยเป็นกำลังใจให้กับรองคู่เอกของรายการวันนี้ครับ ลมหวล ศิษย์ลมหนาวครับพบกับวันมีชัย ช.พัชรพลขอบพระคุณเสี่ยเอเป็นอย่างสูงครับประภาวินคอนสาคูครับ
เดินทางมาถึงมวยคู่รองของรายการวันนี้ครับ ทางด้านมุมแดงครับลมหวล ศิษย์ลมหนาวครับ เอกภพวรรณทองครับ19 ปีจากตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับ ฟิตซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์ลมหนาวมีคุณลมหนาวมีคุณณรงค์ศิริมานพครับเป็นหัวหน้าคณะ ชกมา87 ครั้งครับชนะ75 แพ้10 เสมอ2ครับ3ฟอร์มหลังครับ แพ้คะแนนพลังชัยปอพินพัฒน์ครับที่ลุมพินี แล้วก็แพ้ยอดสุสันสอโชคนิตยาครับที่ลุมพินีล่าสุดครับชนะคะแนนชาติชายสิทธิปานนท์ครับที่เวทีมวยคมชัดลึกแห่งนี้ครับ
ส่วนน้ำเงินนะครับ ทางด้านของเจ้า วันมีชัย ช.พัชรพล อายุ 19 ปีนะครับนักชกจากอำเภอพบพระจังหวัดตากหรือว่ามงดำอวันเชิดเดิน รุ่งศักดิ์เดวี่ครับ ดูแลอยู่ครับ3ฟอร์มหลังก็ ชนะคะแนนศักดิ์มงคลสสมหมายครับแพ้คะแนนชัยสจต้อยแปรริ้วและมาชนะคะแนนเพชรกันทัศน์เอ็มยูเด่นครับที่วิกหมอชิด กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้กรรมการธินกรณพัฒลุงครับให้คะแนน3ท่านมีโรจนวัฒน์สมศรีสราวุธพรหมคงและวรวิทย์เชื้อสุวรรณ
นะครับเหมือนที่เรียนได้ทราบแล้วกันนี่คือคู่รองครับ ซ้ายมือคือลมหวนครับ เมื่อกี้นายกทวีปตะพงโทรมาจากจังหวัดระยองบอกอาชีพมาที่ลมหวนไปแล้วหนึ่งกำปั้นคุณป๋อง แพ้ชนะไม่รู้โดยเฉพาะถ้าชนะครับต้องชนะครับหนึ่งกำปั้นนะ มอบให้ฮะ
คะแนน คู่ที่3ของรายการนะครับออกมาเอกฉันท์นะครับธินกรณพัทลุงวรวิทย์เชื้อสุวรรณและพิทักษ์ทองแพรครับให้แดง47น้ำเงิน49
คู่นี้สู้กันในพิกัดน้ำหนัก133 ปอนด์ครับ มุมแดงนี่ วันมีชัย ช.พัชรพล หรือฟ้ามีชัยหรือว่ามงดำฮะเปลี่ยนหลายชื่อแล้วครับ
ครับ
แต่เปลี่ยนเอาดีจนได้นะครับคนนี้ครับ ตั้งแต่มงดำมาเป็นฟ้ามีชัยแต่วันนี้เป็น วันมีชัยใช่ไหมคุณป๋อง
ก็เป็นทางด้านวันมีชัย
ครับ
ช.พัชรพลครับ เปลี่ยนชื่อปุ๊บก็ชนะปั๊บเลยครับไฟล่าสุดชนะเพชรกันชัดเอ็มยูเดนที่วิก74ครับ
นี่ถือว่ามาเจอมวยเชิงสูงครับ เป็นดาราประจำช่องนาว26ของเราแล้วครับลมหวล ศิษย์ลมหนาวเหมือนที่เรียนเมื่อกี้นายกทวีปตะพง จากจังหวัดระยองครับ ค่ายมวยศิษย์นายกทวีปตะพงบอก หนึ่งกำปั้นครับถ้าชนะมาไม่เกี่ยวอย่างอื่นครับ มอบให้แล้วครับในฐานะที่เป็นลูกหลานพี่น้องจากระยองครับ ลมหวนนี่นักชกสองแผ่นดินแล้วครับ จากอีสานใต้ด้วยครับแล้วก็มาโตที่ระยองครับ ยกแรกนี่เดินเบียดเข้าใส่เลยลมหวน เหมือนกับรู้ว่าอัดฉีดหนึ่งกำปั้นจากนายกทวีปตะพงมาแล้วกำลังใจเพิ่มมาอีกหนึ่งแก๊กเลยครับ
ครับ ว่ากันว่าลมหวนชกที่นี่เก่งเป็นพิเศษครับ ล่าสุดนี่ชนะชาติชายสิทธิ์ปานนท์ครับวันนั้นนี่ แฟนมวยคงจำกันได้ดีครับ พลิกชนะไปแบบสนุก
แต่สมกับว่าเขาเป็นพระเอกของนาว26ของเราแล้วครับ ยกที่นี่นี่ จะชนะครับ แต่ยกที่อื่นไม่รู้ ตอนนี้เจอศึกหนังกันแล้วครับมุมน้ำเงิน วันมีชัย ช.พัชรพลอยู่ในทีมของหมวดรุ่งศักดิ์เดวี่ครับ
นี่ครับแหมพยายามจะเททิ้งครับ ลมหวนนี่หลักยังดีครับไม่ล้ม รูปร่างช่วงชกวันนี้นี่ พอฟัดพอเหวี่ยงครับ แข้งซ้ายของลมหวนครับแข้งนี้ ทำได้ดีเลยทีเดียว นี่ครับแข้งซ้ายหลุดครับ วันมีชัย
ลม
133 ปอนด์ครับวันนี้น้ำหนักของทั้งคู่ครับ ที่ชกกัน
ก็มาแบบสบายๆเลยนะครับ ดูครับลำหักลำโค่น
โอ้
มีจิ้งจกทักว่ามวยคู่นี้นี่
<laughs>
อาจจะไม่ครบ5ยกนะครับเพราะฉะนั้นนี่อย่ากระพริบตาครับปวดหนักปวดเบาก็อั้นไว้ก่อนครับอาจจะเป็นคู่เร้าใจอีกคู่หนึ่ง
ครับ ทักมาก่อนนะดีครับ อย่าเอาแบบก่อนนะก่อนแค่ไม่มีทักก่อนเลยครับ
<laughs> ป่านนี้นี่หลังจากก่อนชกเสร็จนี่กลับบ้านไปก็คงจะ นอนก่ายหน้าผากกันหลายคนแล้วครับ เป็นไปได้ครับ
ฝันร้ายเลยหลายๆคนฮะแต่ฝันเป็นจริงครับ
ครับ เนี่ยครับวันบัตรมวยครับไม่มีอะไรแน่นอนครับ
ครับมันจะเหมือน
เช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีของกรนี่คือถ้าเกิดมวยไม่ท้อก็ยังมีโอกาสชนะได้เช่นเดียวกันนะพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับ
อากาศเปลี่ยนแค่ไหน ความห่วงใยไม่เคยเปลี่ยน เมื่อเป็นหวัดทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แซ่บจี๊ดจ๊าดโดนใจ น้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพร ยิ่งชิมยิ่งใช่ ยิ่งรักน้องพรค่ะ
กว่าจะเป็นแชมป์ครับผมต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนเกษตรกรเหมือนกันครับต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนหาปุ๋ยดีๆมีคุณภาพมาดูแลพืชของเราครับผมรับประกันครับปุ๋ยยูเรียตานกปากห่างของเขาดีจริงๆครับไม่ได้โม้ครับ
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวม และช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
มาสู่ช่วงของการมอบรางวัลนะครับเป็นรางวัลแผลแตกจากอันตซินเข็มละ500 บาทเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนนะครับมอบให้กับเอกชัยสจเล็กเมืองนนท์นะครับ3เข็มนะครับ 1,500 บาทด้วยกันเรียนเชิญคุณชอิ่มจันทร์ใบเล็กนะครับตัวแทนจากแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องจุกเสียดแน่นผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแต่ดั้งเดิมนะครับช่วงนี้ไปที่พิธีกร3ท่านเลยนะครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเปิดตัวเสียแขกครับ30 กันยายนนี้ตรงกับวันศุกร์เดินทางไปที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับไปดูองรีสอเดชพันธ์ต่างศึกต่างสายเจอกับวันชัยเกียรติหมู่9ในเงินลูกเจ้าแม่สายวรีขยี้กับโกโก้แปะมินบุรีครับวันฉลองพีเคแสนชัยมวยไทยยิมทิมกับโยธินเอฟเอกรุ๊ปพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมตามชำระแค้นขออภัยครับเปิดโอกาสให้กับสิงห์พรัญชัยนี่ได้ชำระแค้นนะครับพระจันทร์ฉายต่อ2ปอนด์ครึ่ง120 ปอนด์ครึ่งกับ123 ปอนด์ครับฉลามพรัญชัยพบกับเสือคิมสิทธิ์สอทอแต๋วครับรถเหล็กเจ้าทะเลทองพบกับไข่มุกขาวคู่เอกเมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมต่อ2ปอนด์เจอกับเพชรพนมรุ้งมรัตนบัณฑิต30 กันยายนครับเปิดตัวเสียแขกพร้อมแจกทอง18 เส้นครับ
อยากได้ทองต้องไปดูมวยครับ30 กันยาที่ลุมพินี บนเวทีครับยกที่2ครับมวยคู่รองคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ครับ อายุ19 ปีเท่ากันครับ วันนี้นี่เรียกว่าเท่ากันเกือบทุกอย่างครับ รูปร่างช่วงชกก็ใกล้เคียงครับ
จะแตกต่างหน่อยก็ตรงที่สีผิวนี่แหละครับ ทางด้านของเจ้าวันมีชัยนี่ดูผิวคล้ำดำกว่าครับ ลมหัวนี่พองกว่านิดๆแต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคนะครับอยู่ที่อาวุธนี่ครับวางขวามาก่อนครับลมหวน
โอ้โห มันบังครับวันมีชัย อย่าไปรับครับ รับบ่อยๆ มันยุบมันช็อตได้ครับ
นี่ครับ มีลูกถีบกับนำเข้าไป อ้าวหลุดครับ วันมีชัยถึงตรงนี้นี่เห็นว่าหลุดไปหลายทีแล้วครับ
หลุดบ่อยๆไม่ดีครับ
แต่ดูเกม การชกของวันมีชัยแล้วดูจะมั่นใจเหมือนกันครับ นี่ อ๋อจะพลิกเหลี่ยมไม่ไปครับ ลมหวน เกาะเอาไว้ครับยังไม่ตี เกาะไว้เฉยๆดูวงนอกครับจังหวะเตะขวาของลมหวน หลอกครับกระแทกหมัดไปก่อน หลอกมาหลอกเตะขวาแต่มันเตะซ้ายหน้าเลย
เป็นการชิงจังหวะครับถึงตรงนี้ ชิงจังหวะ แลกแข้งครับ ลมหวนขยับเดิน
ตัวนี้ต่างฝ่ายต่างกาดสูงเลยฮะ ภาษามวยบอกสวมหมวกกันน็อกแน่นทั้งคู่เลย นี่ครับ พอมือตกการหล่นนี่โอกาสพลาดสูงครับเพราะว่าทั้งคู่เป็นมวยหมัด ที่ต่อยได้รุนแรงทั้งซ้ายและขวา ลมหวน
ก็เห็นคู่ชกมาทั้งคู่แล้วครับ รู้สรรพคุณกันเป็นอย่างดีแข้งซ้ายครับของวันมีชัย
สาดยาวๆแล้วครับตอนนี้ครับ แต่ว่าดูเหมือนวันมีชัยยังไม่เร่งจังหวะ
ลมหวนเองก็ยังเชิงไปเรื่อยๆครับ ยัง เก็บอาการไว้อยู่ครับ เกนั้นยังไม่เร่งเอาอุ้ม ลมหวนมาอุ้มครับ อุ้มนี่ทำให้วันมีชัยนี่ก็ขย่มโชว์เลย
ขยับขยับขยับหาจังหวะครับ ทางด้านลมหวน วันมีชัยวันนี้ก็มานิ่งครับ ไม่มั่นใจดิไม่ออกครับ
อาวุธที่ออกก็บ่งบอกอนาคตแล้วนะครับหมดยกพักก่อน
แม่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูก แต่ก็ยังมีภัยรอบตัว แล้วคุณจะปกป้องลูกอย่างไร เมื่อสบู่อาบน้ำอาจปกป้องแค่ระดับปกติ ผมมั่นใจเดตตอลโก ปกป้องเพิ่มขึ้นมั่นใจ100%นั่นคือการปกป้องที่ดีที่สุดจากเดตตอล
ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล500 มิลลิกรัม ซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ลุย
ครีมนี้เหม็นเหงื่อกองเชียร์ก็เหม็น
นี่ Attack 3D สูตรน้ำแค่เทลงบนคราบเหงื่อก็ตรงเข้าช่วยสลายคราบและช่วยยับยั้งแบคทีเรียต้นเหตุกลิ่นเหงื่อ Attack 3D สูตรน้ำแค่เทลดกลิ่นเหงื่อระหว่างวันได้
สปอร์ตทุกองศา Hilux Revo TRD Sportivo ใหม่หนึบขึ้นอีกขั้นด้วยนวัตกรรมช่วงล่าง DCS หนึบเร้าใจ สไตล์สปอร์ตต้อง Hilux Revo TRD Sportivo ใหม่
คมชัดลึกศึกมวยไทยเด
กลับมาติดตามมาต่อนะครับคมชัดลึกศึกมวยไทยนะครับนอกจาก30 กันยายนที่กำลังจะมาถึงนี้แล้วนะครับอังคารที่ 4 ตุลาคมครับศึกเพชรเกียรติเพชรของผู้พันแอลครับพันตรีหญิงพนิชาธีระเดชพงศ์ร่วมกับทนายมิเชลหน้าดีมวยดีน่าดูไม่แพ้กันนะครับ มาดูทางด้านของฤทธิเทวดาสิทธิกุลนะครับหรือว่าสอนิพาพรพบกับชูเจริญดาบรันสารคามครับก้าวหน้าพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพบกับ1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์แสนพรัญชัยพบกับศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนครับสปรินเตอร์แปงกองปราบหวดกับเพชรอพิมลศรีและเพชรมรกตทีเด็ด99ครับพบกับมงคลเดชเล็กเคซ่ายิมอีกหนหนึ่งครับนี่คือคู่มวยอลังการงานสร้างอังคารที่ 4 ตุลาคมครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับ
ครับเรียกว่าเป็นผลงาน5 ดาวแล้วครับจัดหนักจัดเต็มของโปรโมเตอร์หญิงของเราครับ ผู้พันแอลแล้วครับลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นแล้วครับ พันตรีหญิงธนิชาธีระเดชพงศ์ครับวันที่4 ตุลาคมนี้ที่สนามมวยลุมพินีครับ
ก็เรียกว่าเข้ามาสร้างสีสันให้กับวงการหมัดมวยนี่แม่เล็กๆนี่แทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับรายการเล็กๆของผู้พันแอลครับเพราะฉะนั้นนี่ 4 ตุลาคมนะครับแฟนมวยไปให้กำลังใจกันครับหญิงเหล็กอีกคนหนึ่งของวงการครับ
ยกที่3ครับ มวยคู่รองครับโดนเข็นล้มลงไป
เริ่มแล้วครับ ทางด้านลมหวน ทางด้านนายกทวีปตะพงศ์จากระยองนี่อุตส่าห์ฉีดตั้งแต่ยกหนึ่งเลยนะ นี่ครับ
โชว์เหลี่ยมครับ ปัดนิดเดียวครับล้มลงไป2ครั้งแล้วครับทางด้านลมหวน เจอเหลี่ยมของวันมีชัยเข้าไปอ้าวครั้งที่3ไม่ล้มแล้วครับ
รู้แล้วครับลมหวนครับรู้แล้วครับขยับเข้าหาครับ ตั้งแขนไว้ตั้งแขน ในดูในครับ ดูในครับตีซ้ายไปก่อนครับวันมีชัย เหน็บซ้ายไปอีกทีหนึ่งครับ2ไปแล้วครับลมหวนคืนไป1ครับเจอเหลี่ยมโอ้โหแล้วตามด้วยแข้งขวาครับ
จะหักเหลี่ยมนี่แข็งแรงจริงๆครับ ถ้าไม่มีเชือกนี่ปลิวลงเวทีเลย นี่ฮะ เอาลมไป3 ครั้งแล้วครับลมหวน
นี่แหละครับเห็นนิ่งๆมา2ยกครับ วันมีชัยเริ่มจะออกลายแล้วครับยกนี้ยกที่3ครับ ยกนี้ลมหวน หัวทิ่มไป3ครั้งครับ
แขนเริ่มเปิดแล้วครับทางด้านของวันมีชัยครับลมหวนน่ะเปิดตั้งแต่ยกแรกแล้วครับเป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าหาวันมีชัยตอนนี้โต้เยอะขึ้นครับและใช้เหลี่ยมมาช่วยอาจเจอฮุกซ้ายของลมหวนครับ อ้าวเอาคืนบ้างครับลมหวนครับแข้งขวาครับ
โอ้จังหวะจะตัดล่างเขาแต่ว่าตัวเองเสียหลักครับวันมีชัย
แข้งซ้ายครับอัดนำเข้าไปครับลมหวน ก็เดินแล้วครับแต่ว่าเดินแบบระมัดระวังครับ ไม่กล้าผีผลามครับลมหวน นี่ครับแข้งซ้ายของวันมีชัยติดบัง
คนละทีคนละดอกตลอดครับ หนังยาวครับคู่นี้ประเภทเกมชีวิตหนังยาว คนละที คนละทีคนละดอกตลอดครับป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 รับ โอ้โหดูครับ จังหวะโยกเข้าไปครับลมหวน เนี่ยมีการง้างขากลางอากาศก่อนที่จะสับขาลงไป
นี่ครับชิงออกแข้งแล้วก็โต้จังหวะสุดท้ายครับโอ้โหเกี่ยวล่างนิดเดียวครับ
ล้มบ่อยๆ
ล้มตึงลงไป
ล้มบ่อยๆไม่ดีครับลมหวนครับ
สี่ครั้งแล้วครับเท่าที่ดูอยู่ครับ ล้มบ่อยๆล้มลงแล้วมันเสียทรงเสียอาการมวยกัน
พยายามจะเอาคืนบ้างครับเตะตัดล่าง วันมีชัยหลักยังดีอยู่ครับ นี่ครับถีบนำเข้าไป
เกมอย่างนี้เขาเรียกว่าเกมกดดันกันครับ เกมบีบหัวใจกองเชียร์เกมกดดันนะ
นี่ครับอาวุธนี่จุกจิกครับวันมีชัยเตะแล้วถีบเลยครับ อ้าวดูวงในบ้างครับ จังหวะนี้รัดล่างแบบนี้ตีไม่ถนัดครับ
ใช้ความปราดเปรียวแหละครับวันมีชัยนะตอนนี้ครับ วางเกมไว้อย่างนั้นวางแผนไว้อย่างนั้นครับมีขยับเข้าหาด้วยครับนี่ครับมัวแต่ว่าหมดยกซะก่อนพักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
หมูไหมครับ
อายุ50กว่าละต้องเลือกทานหน่อย
ต้องเลือกทานให้ครบ5หมู่ด้วยครับแล้วเสริมด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเซนทรัมซิลเวอร์50
มีวิตามินและเกลือแร่รวม 23 ชนิดที่จำเป็นต่อร่างกาย
เหมาะสำหรับวัย 50 ปีขึ้นไปผมเลือกเซนทรัมซิลเวอร์50 plus
กว่าจะเป็นแชมป์ครับผมต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนเกษตรกรเหมือนกันครับต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนหาปุ๋ยดีๆมีคุณภาพมาดูแลพืชของเราครับผมรับประกันครับปุ๋ยยูเรียตานกปากห่างของเขาดีจริงๆครับไม่ได้โม้ครับ
ครีมมี่เหม็นเหงื่อกองเชียร์ก็เหม็น
นี่ Attack 3D สูตรน้ำแค่เทลงบนคราบเหงื่อก็ตรงเข้าช่วยสลายคราบและช่วยยับยั้งแบคทีเรียต้นเหตุกลิ่นเหงื่อ Attack 3D สูตรน้ำแค่เทลดกลิ่นเหงื่อระหว่างวันได้
สุขแสนแสนสุขแจกทองลุ้นทองกันได้ที่
แค่ส่งฝากระทิงแดงหรือเรดดี้ชนิดใดก็ได้มาลุ้นรับทองมูลค่าแสนบาทหมดเขต 25 พฤษภาคม 2560
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
คู่ที่ 4 ครับเดินทางมาถึงยกที่ 4เดี๋ยวเป็นรองคู่เอกครับมีภาพช้าให้ชมครับนี่ฮะลูกเหลี่ยมลูกพลิกของทางด้าน วันมีชัยพลิกอีกทีโอ้โหลูกนี้พลิกสวยฮะ เกือบหลุดไปนอกเชือกและเกือบตกเวทีด้วยครับลมหวน น่าลูกนี้จะพลิกเขาตัวเองเสียหลัก
ครับ
โดนสวนด้วยแข้งครับ
ยกที่3นี่ถือเป็นยกที่วันมีชัยครับ โชว์เหลี่ยมตัวครับ หากเอาลมหวนนี่ล้มไป 3-4 ครั้งติดครับ ก็ยังเหลืออีก2ยกครับที่ต้องดวลกันต่อ
เอาละครับอย่าลืมนะครับพี่น้องแฟนมวยครับ 28 กันยายนนะครับไปดูศึกจิตเมืองนนท์ครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับวันพุธที่ 28 ครับไปดูเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ซึ่งฟอร์มกำลังแรงเหลือเกินนะครับเจอกับวัชรพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับนอกจากนั้นยังมีวันมีโชคภูหงทองเจอกับชัยล่าสารวัตรเป๋มหาไทยหรือว่าสารวัตรเป๋เลยพิทยาคมเพชรผลิตพรกุลเจอกับเพชรนรินทร์ปอเปโก้ครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับศึกจิตเมืองนนท์ 28 กันยายนนี้ครับ
ครับแต่ก่อน 28 ก็ นึกถึงพุ่มพันม่วงนะครับวันที่27นะดูต่อกันเลยครับ ปลากัดปอพินพัฒน์ชกกับมังกรขาวสิทธิ์แก้วประพลเป็นคู่เอกครับมีพระพลต่อยกับตรินด้วยตรินทองด้วยครับ
ก็
27
อังคารอยู่ลุมพินีครับ
นี่ฮะ
อาวุธไปราชดำเนินแต่ตอนนี้แม่คมชัดลึกศึกมวยไทยของเรากำลังเข้มข้นครับ
เฮ้ย โอ้
ลมหวนยกนี้เร่งเกม 100% เต็มครับ มีเกียร์ 5 ก็เหยียบมิดแล้วครับตอนนี้
โอ้ตอนนี้เชือดเฉือนกันด้วยเหลี่ยมฮะ เหลี่ยมมวยนี่เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ครับมวยไทย ที่ฝรั่งเขาเลียนแบบของเราไม่ได้ไอ้ตรงเหลี่ยมมวยนี่นะครับ มันไม่มีคะแนนก็จริงครับเหลี่ยมมวยแต่เป็นความสวยงามครับเป็นเรื่องของอาการมวยครับ
วันมีชัยไม่ถอยครับพยายามที่จะโอ้โห มีเหลี่ยมช่วยอีกแล้วครับ
นี่ฮะ
บิดเอาลมหัวลงไป
ก็เหลี่ยมจัดแหละครับวันมีชัยวันนี้อ้าวเราหวนทีม เดินเข้าหาครับวันมีชัยรวบใต้ปีกหมุนหาหมุนหาหมุนหาเหลี่ยมจะทำยังไง จะดันให้ล้มไม่ล้มครับลมหวนไม่ไปครับไม่ไปครับลมหวนครับไล่ขาไว้ไล่ขาไว้ครับลมหวน
เอาลง
เนี่ยครับเอาละครับก็มีกันมีแก้กันละครับตอนนี้
อยู่ที่จังหวะแล้วครับลมหวน โน่นนี่แหละครับพลิกลูกนี้ นี่กลางเวทีด้วยนะ ไม่ได้ใช้เชือกแล้วไม่เกี่ยวกับเชือกแล้วครับ
เหลี่ยมตัวอย่างเดียวไม่พอครับวันมีชัยอาวุธด้วยครับ อาวุธต้องออกด้วยครับ พยายามจะขยับเข้าไปจับในโอ้โหโดนดักแทงครับ ลมหวน แล้วก็รวบเอาไว้เลยครับป้องกันตัวเสร็จสับ
ครับอาวุธนี่สำคัญกว่าเหลี่ยมครับ
อาวุธสำคัญครับ
มัวแต่มาขึ้นเล่นเหลี่ยมอย่างเดียวแต่ว่าอาวุธไม่ออกไม่ได้แต้มครับอ้าว
กรรมการเขาจะดูที่อาวุธมวยไทยครับดูหมัดดูเข่าดูศอก เหลี่ยมมวยนี่เป็นเรื่องของผลพลอยได้ตามมาครับ เป็นความสวยงามครับมวยไทยมีทั้งศาสตร์และศิลป์
โยกเข้าไปครับ วันมีชัย แข้งขวาครับไปปลายเท้าของลมหวนอ้าวรวบคืนครับลมหวนครับนี่ครับหนามยอกกับหนามบ่ง
รวบแบบนี้นี่รวบปิดเกมครับทางด้านลมหวน ยังมีฮึดอยู่ครับจังหวะสุดท้ายโอ้โหโดนเข็นล้มลงไปบ้างครับวันมีชัย
วันมีชัยมาล้มเอาตอนยกสี่เนี่ยครับ โดนเขาเอาลงบ้างครับ พยายามจะพลิกเหลี่ยมอีกแล้วครับตอนนี้พลิกไม่ไปครับวันมีชัย เดินขวางเอาไว้ครับดอกนี้ แล้วก็เสียงระฆังยกที่สี่จบพอดีพักก่อนครับ
ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล500 มิลลิกรัม ซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
มวยไทยคุณภาพดีก่อนชกต้องไหว้ครูเพื่อรำลึกถึงครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณ เมื่อต่อสู้ต้องออกอาวุธให้ครบเครื่องทั้งหมัดเท้าเข่าศอกทุ่มทับจับหัก ที่สำคัญต้องให้เกียรติคู่ต่อสู้และเคารพการตัดสินจึงจะเรียกว่ามวยไทยคุณภาพดี คิวไลฟ์นมคุณภาพ อยากเห็นมวยไทยมีคุณภาพจากสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น
ดำดำยาแก้ไอ LP น้ำดำตราเสือดาว เมื่อไอนึกถึงยาแก้ไอ LP น้ำดำตราเสือดาวแอลกอฮอล์ LP ซอฟตัวยาเอทิลแอลกอฮอล์ใช้สำหรับล้างแผลฆ่าเชื้อโรคและเครื่องใช้ต่างๆ ผลิตโดยบริษัทห้างขายยาตราเสือดาวจำกัด
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กลับมาดูครับคมชัดลึกศึกมวยไทยครับนี่ครับจังหวะฮุกซ้ายสวยครับแต่ว่านี่กวาดเข้าไม่ได้ครับ สุดท้ายไม่ล้มครับ แต่ในที่สุดก็เอาจนได้เหมือนกันครับวันมีชัย เนี่ยครับหัวที่หัวตามครับทางด้านของลมหวนต้น ขยับมาเจอกระทุ้งเข่าขวาก่อนครับจากลมหวนครับ ขอบคุณซาร่าแอนตาซินทิฟฟี่แผงสีเขียวโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินครับเรียนห้องแอร์3ภาษาอังกฤษจีนไทยสอนโดยครูต่างประเทศรับเด็กนักเรียนเตรียมอนุบาลถึงป.6 คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์จากบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์ ยากระใสเส้นตราโคเทียมเกวียนบรรเทาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับโดยห้างขายยาสมศักดิ์เภสัชอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิกชุดกีฬากีฬาสจสมพิษมากวงแล้วก็กาแฟโฟกัสสจไพฑูรย์จันแจ่มยาหมองเขียวสมุนไพรตราโพดาวของแท้ต้องมีรูปหมอเหรียญคามบุตรติดอยู่ข้างขวดอุปกรณ์มวยท็อปคิง สีโอเรนเตนนวัตกรรมแห่งเทคโนโลยีสีครับตอบโจทย์ทั้งทาภายนอกทาภายใน 0619123333 หลังคาเมทัลซีตราสิงโตและบริษัทฮาริลักลีเกิลแอดเวเซอร์จำกัดโดยทนายมิเชลและหนุ่มน้อย เมืองหาดใหญ่
ยกที่5ยกสุดท้ายครับโอ้วันมีชัย เสี่ยงไม้ตายแล้วครับ พยายามต่อยหมัดแล้วก็มีลูกเตะก้านคอ ต้องจัดหนักจัดเต็มแล้วครับ
แหมวันมีชัย
เอ้า ดูก็
เพิ่งจะรู้ว่าตัวเองมีหมัดครับ ต่อยแล้วน่ากลัวครับได้ลุ้นได้เสียวเลยทีเดียว
พบไม้งามเมื่อขวานบิ่นหรือเปล่า โอ้จริงๆน่าจะต่อยตั้งแต่ยกต้นๆเลยครับมวยหมัดหนักครับ
ไปห่วงเหลี่ยมซะเยอะนะครับวันมีชัยครับ ตอนนี้ก็ ต้องบันทึกสุดท้ายแหละครับเดินเข้าหาครับโอ้ยซ้ายสูงครับ ดีนะครับกาดไม่ตกแขนไม่หล่นครับลมหวนตีเข่าซ้าย เอ้ามันหลุดออกนอกเชือกแล้วครับถือว่าสปิริตยอดเยี่ยม
น่าชื่นชมครับเมื่อสักครู่นี้ลมหวนไม่ซ้ำคู่ต่อสู้ครับ สาวเป็นพายุนะครับตอนนี้ วันมีชัย แต่โดนมัดคอแบบนี้ตีต่อยไม่ได้ครับ
เวลาต่อยไม่โดนมันเฉียวแล้วก็เสียวกันครับ กองเชียร์ของลมหวน นี่ฮะ ต่อยไม่โดนวืดเลยต่อยอากาศครับ จะเสียเหลี่ยมเสียหลักไปเลย แต่ว่าแกทุ่มต่อยสุดเหวี่ยงสุดตัวเลยครับ ลมหวนก็ไม่เป็นเป้านิ่งให้ต่อยแล้วนะครับ
ปวดแข้งขวาดอกสุดท้ายยอมเลยครับ
ยกได้ต้นน้ำเท่านั้นนะครับเดี๋ยวพักก่อน หายใจ เดี๋ยวมีอีกเครื่องหนึ่งมา เข้ามาใหม่
ดอกสุดท้ายครับอ้าว ยังได้ลุ้นได้เสียวครับ ยังไม่ยอมครับวันมีชัย ส่วนทีมงานของลมหวนบอกสวมหมวกกันน็อกให้แน่นครับ การให้สูง จัวลมครับ วันมีชัย เข้าสู่ช่วงปลายยกสุดท้ายแล้วครับ
นี่
ก็พยายามจะต่อยแล้วครับ
หุ่นของวันมีชัยนี่สรีระของแกนี่เป็นมวยประเภทมวยหมัดนะครับ ต่อยได้ทรงพลัง แต่เผอิญจะมาต่อยเอายก5ครับ
เน้นหนักหมัดก็ชักจะไม่มีแล้วครับยก5
มันหนักหมัดแล้วครับไม่ใช่หมัดหนักแล้วตอนนี้ยกไม่ขึ้นแล้วครับ
รอเวลาเสียงระฆังแล้วครับตอนนี้ครับ20 วินาทีสุดท้ายครับ ก็ถือว่าสู้กัน ทุกอย่างนะครับมันสมองฝีมือครับหลักเหลี่ยม สุดท้ายท้ายสุดก็ตามภาพตามสายตาครับรอกรรมการชูมือครับ
ลมหวนเองก็ไปเรื่อยๆฮะ โอ้โห โดนแล้วครับหน้าสะบัดโอ้โห ฮึดมาแต่ละครั้งนี่น่ากลัวแล้วครับสำหรับวันมีชัย เสียดายแล้วครับมีของดีไม่ใช้ในช่วงต้นๆครับ
ก็ถือว่าสู้ได้ดีครับ วันมีชัย ช.พัชรพลครับ แพ้ชนะไม่รู้แหละครับแต่ว่าก็ถือว่าสู้ได้ดีสู้ได้เต็มที่ครับ ยินดีกับผู้ชนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ครับ กรรมการชูมือไปที่ด้านของลมหวนศิษย์ลมหนาวนะครับ